แต่ ไอ้หนุ่มนี่หัวร้อนก็อาจจะบีบแตรปื๊ดปื๊ดปื๊ด ไอ้เหี้ยมึงชนกูทำไมขับ อย่างนี้ยังไงอย่างนี้นะครับอาจจะเกิด อารมณ์โกรธขึ้นมานะครับ แต่ว่า ลุงกับป้า บอกผมไม่รู้ว่าลุงกับป้าไปยกมือไหว้ตอนไหนนะครับหรือตอนที่เขาพยายามขับเบียดปาดไปปาดมานะครับปาดไปปาดมา อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่ใช่เรื่องแรกนะเรื่องแรกจบไป เรื่องแรกจบไปแล้วนะครับ ใครผิดใครถูก ตำรวจต้อง รวบรวม ภาพวงจรปิดนะครับ ไอ้ตรงนั้นโทษแค่เปรียบเทียบปรับครับ นะครับ โทษแค่เปรียบเทียบปรับ แต่หลังจากไล่ล่ากัน ไอ้หนุ่มเอ้ย หนูผิดลูกเพราะว่าหนูไม่ควบคุมอารมณ์ เจตนาของหนูจริงๆหนูอาจจะไล่ เรียกลุงให้มาคุยกันว่าขับรถอย่างนี้เนี่ยคุณต้องรับผิดชอบค่าเสียหายให้ผมนะ รถผมเนี่ยกระบะ บิดแม็กบิน โดนเฉี่ยวโดนชนนะครับ แต่ด้วยความที่ลุงเนี่ยเกิดความกลัวเห็นเขาบีบแตรไล่ นะครับ เห็นเขาบีบแตรไล่และขับปาดซ้ายปาดขวา ลุงแกก็พยายามหนีครับ นะครับลุงก็พยายามหนี นะฮะ พยายามหลบนะครับพยายามหลบนะครับ เพราะตัวเองยังไม่รู้ว่าเราไม่ได้ชนอะไรกับใคร นะครับ แค่ขับปาดเขา จะเบี่ยงเลนมาหน่อยและไอ้นี่มันไปชนมันเองอะแท่ง barrier นะครับ เขาเลยไม่รู้ นะครับ แต่ไอ้หนุ่มนี่ขับรถตอนเนี้ย เป็นเจตนาคุณแล้วขับ ประมาทหน้าหวาดเสียวอันก่อให้เกิดอันตรายแก่บุคคลอื่น นี่ผิดข้อหานี้แล้วนะหนูหนูผิดข้อหานี้แล้วนะครับ แล้ว พอเห็นเขาไม่จอด หนูพุ่งชนเลย หนูพุ่งชนเลยเบียดด้านขวานะครับ กรณี นี้ท่านอาจจะมองภาพไม่ออก สมมติท่านขึ้นดอยอินทนนท์ ท่านขึ้นหรือลงดอยอินทนนท์ หรือไปเขาค้อหรือไปภูทับเบิก ถ้าด้านขวาของรถลุงเนี่ยที่มีแท่ง barrier เนี่ยมันเป็นเหว เป็นเหวนะครับ แล้วท่านขับปาดชนเขาเลยปุ้งแก้มหน้านะครับแก้มหน้าเลย ลุงนั้นหล่นเหวไปตุย อันนี้คุณโดนข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ แต่นี่ คุณมองว่า เฮ้ย ไอ้ลุงนี่ไม่ยอมจอดนะครับลุงนี่ไม่ยอมจอด ท่านก็เอาท้ายรถไปชนเขานะครับผมใช้คำว่าตบนะครับ ตบเขา นะครับ ทำให้ลุงเนี่ย ไปชนเกาะกลาง ซี่โครงหักไปกี่ซี่ก็ไม่รู้ ได้รับบาดเจ็บ สาหัส คำว่าสาหัสคือรักษาพยาบาลเกินกว่ายี่สิบวัน แค่นิ้วแตกนิ้วหักนิ้วเดียวก็สาหัสแล้วครับ นี่ล่อเข้าไปซี่โครงหักนะครับปอดช้ำสมองกระทบกระเทือนอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือสาหัส อันนี้เจรจาเปรียบเทียบปรับไม่ได้แล้วนะครับตำรวจต้องตั้งข้อหาคุณนะครับ ไม่ใช่ประมาท ไม่ใช่ประมาท ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ สาหัสนะครับ อันนี้ คุณตั้งใจ คุณตั้งใจชนเขา จนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องดำเนินคดีอาญาคุณนะครับ ในข้อหานะครับ ในข้อหา ตามความเห็นของผมนะครับ ต้องตั้งข้อหา ทำร้ายร่างกาย ให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ นะครับทำอาหารที่จะขายนะครับ เย็นก็ต้องปูโต๊ะ นะครับทำความสะอาด ปูโต๊ะเดี๋ยวผมย้ายกิจการก่อนแดดส่องมาตรงหัวพอดีเลยไม่ย้ายทน เย็นก็ต้องทำความสะอาดนะครับห้องน้ำห้องส้วมต้องทำ ทำความสะอาดโต๊ะปูโต๊ะแล้วก็ปูผ้านะครับตั้ง หลบหน่อยดีกว่าแต่เราจะไปนั่งตากแดดทำไมในเมื่อมันย้ายได้นะไม่ใช่เวทีนะ หลบมาแล้ว นะครับ ก็เขาให้เป็นรายวันครับจำราคาไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าเราไป ไอ้จุดเนี้ยที่ผมไปอยู่เนี่ย ทางอำเภอใกล้เคียงนะครับทั้งอำเภอปายอ่าอำเภออะไรไม่รู้ใกล้เคียงแม่แม่เสรียงเนี่ยนะครับ เขาจะไปนั่งกินอาหารที่ร้านนี้นะครับผมก็จะ ชงเหล้าไปเสิร์ฟเหล้านะครับพนักงานเสิร์ฟก็ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยนะครับมีนักร้องด้วยอะไรด้วยนะครับ พอไปเสิร์ฟเนี่ย มันจะมีพวกในป่ามาก็จะมากินร้านเนี้ยครับมาเมามาอะไรเนี่ยนะครับ อ่าผมก็เสิร์ฟอาหารให้เขาเขาก็จะทิปให้สิบบาท นะครับ เมา แอเลยนะฮะผมเป็นผู้หมวดแล้วนะ เป็นผู้หมวดแล้วนะครับ เราปลอมตัวไปงั้นอยู่ประมาณสองเดือนนะครับแล้วก็ เวลาพักเนี่ยเขาก็ให้พักรวมกัน เจ้าของร้านอาหารนี่เขาให้พักรวมกันเป็นห้องโถงยาวๆนอนเรียงกันนะครับ นอนเรียงกัน ผู้ชายนอนห้องผู้หญิงนอนห้องอย่างเงี้ยนะฮะนอนรวมกัน ผมก็เลยเอ๊ะ เวลาเราจะส่งข่าวหรือจะติดต่ออะไรเนี่ยนะครับมันผมต้องมีวิทยุด้วยไง ต้องชาร์จวิทยุเวลาจะติดต่อส่งข่าวต้องใช้วิทยุรับส่งเพื่อจะให้ กับอีกจุดหนึ่งเนี่ยถ่ายทอดไปทางผู้บังคับบัญชาได้ มันก็ไม่สะดุดผมเลยไปซื้อบ้าน ไปซื้อบ้านน้องที่เป็นทหาร เป็นทหารเก่านะเป็นกระท่อมครับ ซื้อราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับตอนนั้นนะสมัยนั้นนะครับ ผมเงินเดือนพันเก้าร้อยกว่าบาท เขาขายต่อให้ผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมจำได้ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเขาคิดค่าแฝกเท่านั้นครับ แฝกตับหนึ่งตับหนึ่งคือ มันเป็นแฝกมุงหลังคาครับก็เป็นห้องนอนแล้วก็มีเพิงออกมาหน่อยไม่มีห้องนงห้องน้ำห้องท่าอะไรครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับก็อยู่สบายนะครับและแถมมีเสื่อน้ำมันปูด้วยนอนสบาย สมัยก่อนเราจะนอนเสื่อ เราจะนอนเสื่อ นอนเสื่อเสื่อน้ำมันเนี่ยนอนหงายท้องเลยก็มีหมอนแค่ใบเดียวและมุ้งหลังหนึ่งนะฮะ นะครับ ก็ทำงานอยู่อย่างเงี้ยสองเดือนนะครับจนกระทั่ง จับ ยาเสพติดเฮโรอีนล็อตนั้นได้นะครับ จับ ไปดักได้ไปดักดักครับดักซุ่มโจมตีเขาได้นะครับทำลายขบวนการนั้นได้นะ แล้วผมก็ ลงจากที่นั่นนั่งรถมามาที่เชียงใหม่นะครับปรากฏว่าทางสปก ร่วมเนี่ยเขาจัดให้ผมขึ้นเครื่องบินเลยนะครับขึ้นเครื่องบินนะฮะเพื่อให้ถอนตัวออกจากที่ตั้งนะครับให้กลับนะครับเราไปดักโจมตีครับดักซุ่มโจมตีเขานะครับไม่ได้นั่นซุ่มโจมตีเลย ให้กลับผมก็กลับ มันเหนื่อยเดี๋ยวนะ ผมนั่งเครื่องบินผมคาริบูหรืออะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ มันเป็นข้างหลังเป็นที่สแลน กลางเป็นตะข่ายสำหรับบรรทุกของอะไรเงี้ย เหนื่อยนะครับก็มีของทหารอากาศขับกับเครื่องบินทหารอากาศเพื่อจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับปรากฏว่าผมได้ไปเจอเพื่อนเก่าตั้งแต่สมัยเรียน เรียนมัธยมด้วยกันนะครับคือท่านพล อากาศเอกวัฒนะมณีในนะครับสมัยนั้นวัฒนะนี่เขา ยังเป็นผู้ผู้หมวดอยู่นะครับยศร้อยโท เรือโทเรือเอกอะไรก็ไม่รู้นะครับไอ้ยักษ์เนี่ยนะครับ เราก็ไปนะครับกลับเดินทางกลับหลังจากโจมตีภารกิจจบแล้วนะครับก็เดินทางกลับ เหมือนในหนังอย่างนั้นแหละครับปรากฏว่าเพื่อนรักกันนะครับ เป็นนักบินนะครับ มันจำเสียงผมได้เพราะเสียงผมมันจะเหน่อไม่ค่อยเหมือนมนุษย์เขาอะไรเขานะครับ ท่านพลอากาศเอกวัฒนะก็จำได้วัดไปไหนมา ภารกิจลับ ก็พวกเราตำรวจทหารพอใช้คำว่าภารกิจลับเราก็ไม่ถามกันแล้วนะครับ ถ้าภาษาตำรวจคุยกันเองจะบอกว่าวห้า วห้าคือลับนะแต่ถ้าบอกกับทหารก็บอกภารกิจลับนะครับ ก็จะทำงานอย่างเงี้ยไปทำงาน นอกเครื่องแบบต้องเอาชีวิตรอดมาให้ได้อย่างเดียวมาภารกิจจบก็ต้องไปนะครับสมัยก่อนยังไม่มีกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะครับ มันมีแค่ศูนย์ปราบปรามยาเสพติดนะครับ มีแต่เป็นพวกเฮโรอีนอย่างเดียวสมัยก่อนฝิ่นกับเฮโรอีนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นจีนพ่อขนนะฮะมา ตัวอย่างเงี้ยครับปลอมปลอมตัวแฝงกายไปอะไรไปริมถนนนี่ผมก็นอนนะครับนอนที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนี่ก็ไปนอนนะครับ นอน สนามหญ้าหน้าหัวลำโพงสนามหลวงนี่ไปนอนบ่อยนะครับสนามหลวงไปนอนบ่อย แล้วแต่จุดที่เราจะไปทำงานเนี่ยมันตรงไหนผมเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายนะครับมา กินง่ายอยู่ง่าย บังรอนผมว่าบังรอนตุยไปแล้วครับไอ้บังรอนเนี่ยตุยไปแล้วนะครับ หุ่นเขาตอนก่อนหนีคดีมันก็ผอมแห้งแรงน้อยอยู่นะครับ แล้วจังหวะ หนีคดีไปอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะตุยไปนานแล้วตอนนี้มันขาอายุความไอ้บังรอนยังไม่เห็นโผล่มาที่บ้านเลยปกติขาอายุความนี่บังรอนมันกลับมาแล้ว บังรอนคนก็บอกราชายาเสพติดเลยที่จริงบังรอนมันไม่ได้ตัวใหญ่ อะไรนักหนาครับเป็นแค่ เครือข่ายหนึ่งนะครับที่ ที่ค้ายาเสพติดรายใหญ่ในกรุงเทพนะครับ คนรู้เรื่องบังรอนแล้วก็ตามฟาดมันมาตลอดก็ท่านพล ตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นี่นะครับท่านใหม่นี่นะ ไอ้นี่ฟาดกับไอ้บังรอนมาแต่ตอนหลังนี่